เฮ้ยเมื่อกี้อ้ายพี่สนุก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  พี่สนุกพี่สนุกพี่สนุก พี่สนุกพี่สนุกพี่สนุก
พูดได้พูดได้หมดแล้ว เล่นเรา
ไม่ผมไม่ยุ่งแล้วให้มันจัดการแล้วไอ้มันฟ้องหมดแล้วผมไม่ยุ่งแล้ว ไม่แต่พอผมเห็นเขาออนบอลแล้วใจผมอ่อน
หลังจากนี้ต้องทำแบบไอ้นี่แล้วเว้ยพี่ผิดคือผิดอ่ะ โดนคือโดนแค่นั้นเองฟ้องคือฟ้องไม่มีไม่มีอารมณ์มารวยเรา
ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
แม่งเล่นมาทั้งดุนเลยเฮีย
ระบบไอ้ปองมันเขียนหน่วงเวลา
เฮ้ยดอกมาแล้วว่ะ
ตั้งสุดลูกฟรี
ไอ้ครับพี่จืด พี่จืดไอ้มีไม่มีคนทิมบ้านพวกพี่เลยเหรอ
ตั้งตัว
ไม่ไม่มึงส่งไอ้นี่เรา
แต่ว่าเขาสยองแน่เลย
เราจอดอยู่เฉยๆไว้แล้วเราส่งภาคพื้นไป คือหรือที่เรียกว่าหน่วยกระจัว
ว้าพื้นไปเหรอ
จะควานมึงส่งกระจัววาร์ปลงทีละจุดเลย
ไม่นะมันจะควานยาก มันจะควานยากเพราะว่าคนมันน้อยละมันไม่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนรอบแรกแรกละใช่ถ้าตอนคนเยอะมันควานง่ายแต่ตอนนี้มันควานยาก
ไอ้โบ๊ทวาร์ปดิเฮียวาร์ปไปเลยวาร์ปไปเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่นมผงไปแล้ว
เย็ดแม่งไม่ได้ดูอีกแล้วกูดูทรงไล่โบ๊ทขับหาอยู่นั่นน่ะ
พี่ดูนมผงดิเปิดเลย เนี่ยนมผงไฟกับใครวะดูดิ
พี่หรือไฟ
มี
ไม่พี่
มีมีมี
ไม่พี่น้องผมแยกน้องผมแยก เขาแยกเล่นเขาแยกสองกอง
ไม่ทะเลทรายเนี่ย
เออเขาแยกสองกอง โอ้เล่นแผนแยกเล่นเหรอพี่ ไม่ถ้าทะเลทรายเสียก็ต้อง
ทะเลทรายกลับแล้วทะเลทรายกลับแล้ว
อ่ะดังอ่ะ
พี่ช่องใครวะ
ไม่เว้ยเขาเหลือแต้มเดียวเว้ยเขาเหลือแต้มเดียวเว้ยเขาไม่เสี่ยงหรอกไอ้เหี้ยแต้มเดียวเองนะเว้ย
มาร์คมาร์คมาร์ค
แต้มเดียวไม่ได้โคตรเหี้ยพี่บอกให้
คนสุดที่อ๋อเนี่ยเห็นปะ
มันต้องอยู่ที่การตัดสินใจแล้วเว้ยพี่
โอ้แต้มเดียวเฟิร์สมันเหลือกี่ลูกมันแล้วมันเหลือสามสามแก๊งเองมั้งมันแล้ว airdrop โหลดมาเป็นสิบลูก นอกจากว่าเขาจะลดจำนวน airdrop ลงอ่ะมันถึงจะ fight กันไม่ไม่ fight หรอกเก็บฟรี
ตรงไหนตรงไหน
เก็บฟรีงั้นก็เก็บฟรี จืดนมผงเยโดจืดนมผงโคตรชอบเลยจืดนมผง
YJ YJ
เออเนี่ย YJ ป่ะจืด YJ ไหมจืด YJ พี่ว่าไง
อะไรวะพี่
จืด YJ คัมมอคัมมออ่ะเอาป่ะ
ซิตี้คอม
พี่ว่าไงอ่านให้พี่รัวๆหน่อย อยากไปที่พี่มากันปะที่พี่บนสุดอะมัน
ไม่พี่น้ำผมเลยครึ่งหลอดแล้วอ่ะแบบจะเต็มแล้วอ่ะ
ก็จบแล้ว
อีลูกเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ย
อันนี้ช่อง
ก็จบแล้ว
แบมดูช่องใครอ่ะ
แป๊บนึงกูดูออควียูนะดีกว่า โอ้โหเฮีย
กูรู้เลย
ออควีนตายหมดเลยว่ะ ออวีเจอนารากะฆ่านารากะฆ่าครับ ตายหมด
เรียบร้อยได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ก็เลยหลังเดียวเลย
หมดแล้ว
หลังเดียวไม่เหรอ แล้วอีกหลังไม่ใช่เหรอแวน
บ้านแล้วนมผง
เย้กี่กันเนี่ยนะ
ก็โดนผงได้บ้านแล้วก็เหลืออีกหลังดิ
แล้วแล้วแล้วใครใครใครมีใครแต้มเก้าเท่านมผงปะ
เห็นบอกว่ามีนี่มั้งไอ้แก๊งอะไรนะคนดูเมื่อกี้ที่คนดูบอกมีแปดแต้มอ่ะไม่ใช่เก้าแปดแต้มอ่ะ
ได้ปะเอารถบัมหน่อยดิ
ว่าว่าแล้วทำไมเขาคิดที่ลุงไปเมนเอง
รถบัมเลย คันนี้เนี่ย
กี่จานไม่ไม่
โอ้โห
ไม่ใช่ได้บ้านนะพี่
อ๋อ ไอ้ดุ้งมาพิมพ์เหรอ
สนุกเกอร์ยาจกมาสนุกเกอร์ยาจกมา
กูยังไม่ได้พิมพ์สักแอะไอ้สัส
ที่พวกเขาบินเอาเฮียอะไรวะเนี่ย
ดูช่องอ่างก่อนแล้วแบบเขาขับรถไม่ถึงสักที
กูว่าแล้วไม่แปลกอะทำไมวัดหลักไม่มีคนดู เฮี้ยจริงจับมุมภาคเฮี้ยมาก โอ้นารากายืนเก็บบานเลย
ไม่เห็นว่านารากามาข้างหลัง
ออกควีนได้กี่แต้มแล้ววะออก
พี่รักแจกกันนี่พี่ บี เค บี เขากี่แต้มหรอพี่
เอ้ยเอาจริงออกควีนเขาก็ไฟดีอยู่นะตอนไฟอ่ะ
แต่เขาโดนโดนตลอดไงหมายถึงว่าเขาไปชนะใช่ปะเขาเจอเรามาตบเงี้ย
ดวงเขาไม่ดีด้วย
ต้นต้นเขาโดนเราไง
เออแต่ไฟเขาดีอยู่นะ
สามลูกอ่ะที่โดนเราอ่ะพี่
ใช่ใช่สามลูกครับสามลูก
ก่อนลูกลูกบน
สามลูกแล้วประเด็นคือกลับมา reset ไม่ทันด้วย
ใช่เสียเวลาอีกเสียเวลาฟรี
แล้วแล้วเราเสียเวลาตรงเราลูกที่สามที่เจอลูกที่สามที่เขาออกไม่ทันเนี่ยแล้วเขาต้องรอ
แล้วเราปล้นเขาหมดตัวเลยนะ
ต้องรอ airdrop ขึ้นอ่ะ รอ airdrop หมดอ่ะ
นี่ปล้นยันโทรศัพท์อ่ะ
ว่าอย่างนี้เดี๋ยวมีแซกกันแน่นมผงออควีนต้องมี บาง
ตัวเสริมตัวเสริมน่าจะมา
ๆก็ฉันก็ได้บ้านละเธอฉันก็ได้บ้านละเธอ
ก็มาหลังแต่ได้บ้านอ่ะ
อืมก็ฉันก็ได้บ้านละเธอ
ก็กูมาทีหลังแต่กูได้บ้านอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ฉันมีบ้านแหละเธอ
ก็ฉันจะบอกว่าแก๊งแก๊งหญิงแก๊งแรกที่ได้บ้านอ่ะแก๊งเค
อุ้ย
เหี้ย คนเดือด
โอ้ผมดูอ่างปลาขับรถผมเวียนหัววะ
เออเฮียปลาขับรถเฮียเย็ดแม่ปวดหัวชิบหาย
มีช่องคนอื่นปะ
เออกูหาช่องคนอื่นเนี่ยมีปะ
ผมหาอยู่พี่แป๊บนึง
เฮียนั่นแหละเพื่อนเอ้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
ที่ผมส่งไปไง
เนี่ยเขาหยอดบ้านเลยนี่ครับเราหยอดบ้านนี่ไง
ดูช่องใครอ่ะ
ดูช่องนี้ไงดูช่องไอ้ไอ้แก๊งเขาอ่ะ
ขอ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 ลิงก์หน่อยขอลิงก์หน่อย
เขากรีดอยู่ว่าเขาเขากำลังจะได้หยอดบ้านเขากรีดอยู่
เขาจะ ดูดูช่องใครอ่ะ
พี่สนุก
รอชื่อขึ้นเลยรอชื่อขึ้นเลย
เขากรีดอ่ะพี่สนุกผมกรีดอ่ะเนี่ยฟังอยู่
พี่สนุกเกอร์มีใบพี่สนุกเกอร์แล้วมีใบพี่สนุกเกอร์แล้ว
พี่สนุกเกอร์
สนุกเกอร์
พี่สนุกเกอร์
เอ๊ะบ้านอยู่ไกล
ชมพูปะเนี่ย
โอ้ยสัตว์
แอมแปร์อ้าวไอ้หน้าเฮียไม่ใช่ชมพูนี่หว่าไอ้สัตว์แล้วกูไปกดติดตามไอ้กูเฮียชมพู
ไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่เลิฟเปล่า
กูเฮียชมพู
เลิฟเปล่า
เร็วเร็ว ฮัลโหลเร็วๆพออาวุธร้อนอายุมาอายุมา
เอาแล้ว
ขออนุญาตคอมเมนต์ เอฟ ซี สนุกเกอร์ยาจกครับ
ตรงนี้บวกไม่ได้ตรงนี้บวกไม่ได้นอกวง
เฮ้ยคิดอ้ายพี่สนุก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 
สนุกเกอร์
พี่สนุกพี่สนุกพี่สนุก พี่สนุกพี่สนุกพี่สนุก
เดียเดียเดีย
อังพี่สนุก อังพี่สนุกอังพี่สนุก พี่สนุกอังพี่สนุก พี่สนุก ชื่อดูมันเฟียวจัดอ่ะ พี่สนุกอะไรพี่สนุก อะไรพี่สนุก
เออนะ แบบเปล่า
ขออนุญาตขออนุญาต
กระจกเอาจ้า
พี่สนุกพี่สนุก
กระจกเอาจ้า
เอ้ยขออนุญาตพี่สนุกนะก็บอกขออนุญาตพี่สนุกนะ
ไอ้กูเมนแล้วกูเมนแล้วกูเมนแล้ว
ขออนุญาตกินพี่สนุกนะขออนุญาตกินพี่สนุกนะ
เอ้ยมาก้าอะไรมา
พี่สนุกพี่สนุกพี่สนุก พี่สนุก
เจ๋วอ่ะ
พี่สนุก
อาวุธของเขาไม่เหรอวะ
ตรงไอ้แซนดี้ชอปะ
บ้านของไอ้ซิกซิกเก่าไง
ไม่บ้านเก่าจริงจริงนี่หว่า
ไอ้ตรงแซนดี้ชอดิลูกกี้เก่าอ่ะลูกกี้บ้านแรก
เออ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 
มี บี เค บี เหลือแต้มเดียวปะ
มือสามอะ
โดบ้านของเราพี่นุก
เห็นไหมกูอยากดู react ไอ้นี่เลยว่ะออควี
บ้านของเราพี่สนุก
ช่องออควีนอยู่ไหนวะ
นี่ไงพี่ดูช่องยูนะอยู่นี่
react ออควีนอ่ะ
เออดูอยู่นะดิ
ยูนะยังกดกันห้าร้อยอยู่เลยเนี่ย
คิดกว่า ขออนุญาตนะครับ
พี่เจนน่าน้อยใจเนาะคาเมลอนได้ไม่เคยดีใจแต่น้ำหมกได้ไปเหม็นเฉย เป็นผมผมน้อยใจจริงพี่อุ้ย ลืมไปมาเทสพี่ลืมไปมาเทสพี่โทษโทษโทษพี่โทษ พี่ลุงโทษพี่พี่ลุงโทษพี่ลืมไปมาเทสพี่
ไอ้โจมึงก็กวนตีนมาถึงด่ามึงเนี่ย เนี่ยมึงชอบกวนตีนมาถึงด่ามึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยโจไอ้สัตว์
เคบียังไม่ได้บ้านด้วย
อีอ่ะ
เฮ้ยเหลือเหลือหลังเดียวพี่เหลือ
เหลือหลังสุดท้ายใช่หลังสุดท้ายครับเหลือหลังสุดท้าย
นาทีอะพี่ไอไอลึกๆอะ ขวาขวาแมปอะ
อ๋อในโตไอ้นี่นี่หว่าได้นี่หว่านี่นี่นี่หว่า
เพราะว่าเพราะว่าไอ้เนี่ย
เอฟ ซี สนุกเกอร์ยาจก เอฟ ซี สนุกเกอร์ยาจกครับ
timing ไม่ดีว่ะเพราะเอาคี timing ไม่ดีว่ะเลือกที่เล่นอ่ะ ตอนแรก
เออเขาเจอแล้วบ่อยสองไฟมั้ง
เอาควีนโดนเราเยอะไปเว้ย
ก็คือเขาเจอเขาไม่ค่อยถอยเว้ยเขาซัดแก๊งเนี่ยที่เขาเจอ
ไม่เขาจะถอยแต่เราไม่ให้ถอย
กูไม่ลงน้ำ
ใช่
เอาบ้าไง
เราไม่ปล่อยใครถอยทั้งนั้นน่ะ
ลูกสามที่พี่ตีเล่นน่ะ
เออเราไม่ปล่อยใครถอยเลยมึงเห็นว่าเราตายห่าหมดเลยใครผ่านมาตายห่าหมดอะ
มันรู้สึกช้าไอ้เหี้ยโดนไปครึ่งแก๊ง
เออไอ้ยี่ลูกสามที่เราตีเล่นก็เจอออควีนอีกโคตรสวยอ่ะ
ใช่แล้วออควีนอยู่ข้างในประมาณ
ไม่เพราะลูกนะที่เรามาตอนแรกเราไม่ได้เจอออควีนเว้ยเราเจอไอ้สีม่วงๆมันชื่ออะไรนะแก๊งอะไรนะนากาเหรอชุบุเหรอเออนั่นแหละแล้วแต่ปุ๊บเขาอะดันมาต่อเว้ย แล้วโอเวอร์ก็มาอีก ก็โอเวอร์โดนเราจับทั้งแปดศพไอสัตว์มึงคิดดูออกควีนจะรอดเหรอ
เอทีอาร์ตอนแรกโดนสองแต่ว่ารอดไปหนึ่ง
เออเอทีอาร์สองรอดหนึ่ง
ตอนแรกจุ ตอนแรกจุบุมาแต่จุบุไม่ถอยแล้วไงไปเลยไปเลยไปเลยเห็นเราน้อยไงแล้วก็มาเต็มเลย
เออ
ชุดเดียวเลยนะ
นมผงได้บ้านอ่ะดีเพิ่มไฟให้ออควีน
บ้าเลยอ่ะเจ๊ชมบ้าแล้ว
บ้าเลยอ่ะ
โอ้ยแล้ว
งัดร้านกับเราบ้าเลย
โอ้โหรถโคตรแรงเลย
โอ้ยเย็ดแม่ ไปไหนเนี่ย
อยู่นะลูกกูไปซะแล้วเรียบร้อยรถไปตกแมปไปแล้ว
ไม่ไฟสักรอบเลย แต่ได้บ้านอ่ะ
อย่างนี้นะบอกไม่ได้ไฟสักรอบเลยแต่ได้บ้าน
บี เค บี ก็ยังไม่ได้พี่
พี่เกียร์ดูดูช่องนี้พี่เกียร์ดูช่องนี้
ใครอ่ะ
ดูมุมมองเขาก็จะคิดยังไงกัน
ใครอ่ะ
คืออะไรวะ
อะไรวะช่องใครวะ
พากูอยากดูเลยเฮีย
ออควีนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมฟังอยู่เขาพูดเลยกัน
อะไรนะเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่เข้าเมืองขออนุญาตไม่ฟังน้ำบน
แกงกุนนม
บอกเลยยังไงมีแซวกันแน่บอกให้อย่างก็แซวผม
เย็ดแม่มาทีหลังอ่ะแต่ได้บ้านอ่ะ
รวมเล่นก็ไม่ทัน
อาวุธก็ไม่ครบไม่ใช่เหรอนมผง
พี่พี่เตรียมกระเช้าใบพัดไปยื่นให้เขาด้วยนะ
ลูกเลยงั้นใครไปไหนสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้วเขาบอก
เฮียแล้วกูปวดขี้เลยอ่ะ
ไอ้ใช่บอกว่าตรงเนี้ย
บอกไปแล้วเหมือนแบบว่า
โอ้เฮียปวดขี้จริงว่ะเดี๋ยวมาเลยโหเฮียแม่งขนลุกเลยเมื่อกี้
ในกิจกรรม
พี่ดูปวดขี้เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
รอบหน้าเราต้องแบบ หาจังหวะแบบจังหวะนี้ต้องถอยนะจังหวะนี้
โคตร YJ เลยอะ
อะไรอย่างเงี้ย
โคตร YJ อ่ะ
แต่มันเล่นยาก
โคตร YJ YJ เลยอ่ะบอสซิตี้
วาย จี วาย จี วาย จี
บอกว่า
อย่าจกสู้ไม่สู้
อันนี้คือแบบว่าก็บอกนะ
สู้
มึงก็เอออไปกับมันเนาะพวกมึงเนาะ
ดูพี่เราแบบว่าเวลาแบบพี่นำนำแจงไอพี่แบบแบบว่า
ขับรถเล่นเหมือนบ้านรวยน้ำมันนะอีเจ้
มันไม่ใช่เวลาโจ้ย
เจดิบดิเจดิบ
ลองดิลอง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 ขอลองขอลอง
เดี๋ยวได้โดนนะครับบ้านด่า
ขอหนึ่ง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 
หนึ่งเฮียอะไรหลายแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดือนค่อยสู้ใหม่
ไม่ไม่พี่เฮ้ยเฮ้ย
ไอพิมพ์
เรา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 รวมหน่อยดิเฮ้ย
อะไร
อะไรยิน
กูว่านะไหมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเราเปิด stream คนนี้ไว้นะ เดี๋ยวกูดูอีกคนนึง
เพราะอะไรวะ
แล้วยังไงเดี๋ยวเราเรารู้กันนะเว้ยโอเคป่ะเดี๋ยวเรารู้กันนะ
เอ๊ะเอ๊ะเห็นบางทีไม่ชอบผมเห็นไวไวสู้ไม่สู้
ขอให้น้ำมันหมด
เอ๊ะเอ๊ะเห็นมาจากไวไวนั้นตอนนั้นได้ตีกับยาจกปะ
นาที
เฮีย
ตอนนั้นตีกับยาจกปะ
ที่เดิมนั่นเหรอแจ๊
ตอนนั้นเฮดอยู่ไวไวเหรอ
เด็ดเด็ดยาจก
อ๋อคือจะบอกว่าคือจะบอกโนเนมโนเนมไม่เห็นค่า
ไม่ไม่ไม่
คือจะบอกว่าโนเนมว่างั้นไม่รู้จักแต่ว่ามองมองโบมองเสี่ยวว่างั้น
อ๋อ
เข้าหลังจากนั้นเข้าหลังจากนั้น
เห็นวันไวหรอ
เด็กกับไวไว แล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบิดเงินเดี๋ยวบิดเงิน
ที่ที่ที่
เราเตีย
โคตรเฮียโอ้โหโอ้โหเฮียจัดพี่
อะไรนะ
พี่ทำจริงป่ะพี่พี่ทำจริงป่ะ
ไม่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 ได้ทำไม่ได้ทำ
พี่เป็นเงินแกงมาเข้าไอทีอาร์เรื่องจริงเหรอ
แต่ล้อมันไม่ปัดไป
บอกว่าไม่ได้ทำควาย
ไปลองขับแปดหนึ่งออกตัวทีคือแบบ
หนูว่า
ไวไวขนาดไวไวอยู่ตั้งนานนะตอนนั้นกูโดดน้ำเสร็จใช่ปะ
มันเป็นรถอะไร
แล้วก็โดนพวกกูตอนนั้น
รถที่ขาย อยู่ในนี่หรอรถที่ขายอยู่ใน
ใช่ปะ
พี่แพ้ดิไฟนั้นอะ
แต่ทำไมเขาปรับให้
แพ้ดิเฮียพวกกูกูไปเล่นไอ้ดอกกูกลับมาไม่ทำเฮียอะไรเลย
ตัวแข็ง
แล้วทำไมเขาปรับให้มันต่ำจังอะ
แพ้ดิเฮียมันโดดน้ำเป็นคนแรก
แต่ที่
โง่ตัวแข็งนี่ใครพี่
ไอ้นี่เนาะมัน
ไม่ใช่พี่
มาคนได้เทรนนิ่งอยู่
ตั้งเพนตั้งเพน
มันแรงเหรอตรงทางแรง
ไปเลยวะ
พี่เป็นคนยังไงไม่ตั้งเพนใส่ช่องว่าผมไม่โคตรไม่เข้าใจเลย
ไม่ตอนแรกคิดว่าเคลียร์รู้เรื่องไงไอ้ไอ้ตอนนั้นมันพูดดีตอนแรก
ไม่มีไม่มีความพร้อมไงไม่มีความ
ไม่ไม่ไม่อะไรประมาทไม่ประมาท
ไม่ได้ประมาทเราไม่ได้กลับไปตีอยู่แล้ว
มันก็อยู่บนจุดสูงสุดแล้วจะทำอะไรก็ได้หรือยังไงมัน
ประมาทประมาทประมาทไม่ตอนนั้นก็จุดสุด
เพื่อนเก็บอะ
ดูดูดูใหญ่จอนไวบายดิที่ที่แรเจ
เดี๋ยวถ้ามันพังนะ
กูไม่ให้
ซ่อมนะอีเจ
เฮียพี่ไปแทง
อ๋อไอ้ที่หน้าโรงพยาบาลนั่นเหรอ
โคตรฮานั่นแหละฮาจัด
อันนั้นคือพี่จอร์ดเหรอพี่
ไม่ไม่อีกจอร์ดอีกจอร์ดจอร์ดไวบายตอนนั้น
ไอ้จอไอ้จอนนั่นแน่จอนฮาวดี้อ่ะ
เจ๊ก็สมาธิ
อยู่ในเหตุการณ์
ก็แต่เขาขับรถวน
พี่พี่ไปแทงไอ้เจมอ่ะ
ไม่ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่ในเหตุการณ์อยู่แก๊งไหน
คาเมลอนไงพี่
อ้าวมึงอยู่คาเมรอนเหรอ
เออมันอยู่เรามาก่อนไอ้มาร์กอะ
หยุดได้ปะพรุ่งนี้อยาก
ไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจมยืนแอคไงตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ยจอร์ดวิ่งมากูไม่ให้แทงไอ้เหี้ยเจมตายคนแรก
พี่ต้องพี่ต้องส่งเด็กยาจกเข้าแก๊งมากเลยพี่นุ๊ก
ไอ้โจ
ไอ้ไม้อยู่ไกล
พี่ไปแค่หูด้วยดิ
วันไหนพี่
พรุ่งเนี้ย
ไหนอะอ๋อเออ
ที่ไหนพี่
ที่โรงพยาบาล
เรื่องจริงมั้ยเนี่ยพี่
จริงพี่จะไปแค่จริง
กูว่าโด
ผมจะตื่น
แล้วกูจะนั่งแคะเองได้หรือไงคัตเติ้ลบัตรเข้าไปก็ไม่ได้ เข้าไปมันก็ยัด
พี่จะให้แบบพี่ชายกล้องกล้องส่องเหรอ
เออจะเอาออกให้หมด
โดน
เอาแก้วหัวมาด้วย
เออเท่าไหร่ผมอยากไปทำเหมือนกันนะพี่
ใช่ไปเปล่า
แต่ออควีนไม่ไม่ได้บ้า
แต่ดูก่อนแล้วกันพี่ดูก่อนว่าคืนนี้นอนตอนไหน
โอ้โหเละ
โนเกีย
แบบว่า
พรุ่งนี้
โอ้
อยู่ดีๆก็เหมือนจะไม่สบายว่ะเจ้หนูแบบ
โคตรดื้อเลย
ต้องแบบพักว่ะเออต้องพัก
พี่เกมอื่นเล่นบอกว่าเฮีย
ยืนเก็บ
พี่เกมเมื่อวาน
ทั้งวันนะพรุ่งนี้ไม่ยืนแลนด์ด้วย
วันหนึ่งต้องเก็บท่อไม่ได้
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงไหนเนี่ยบ้านเราไม่มีแจ้งไปขอบเลย
ว่าหัวกูแข็งเกินว่ะ
นี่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 ตอนนี้เหรอเอาแล้วแต่อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้
ไม่ไม่อันนี้เขาเขาได้บ้านครบแล้วเหรอ
ยังเหลืออีกหลังนึงเหลือบ้านอาทีอ่ะขวาขวาบนอ่ะ
โอนี้ได้โอนี้ได้หมด
เนี่ยเนี่ยกูดู บี เค บี อยู่เนี่ย บี เค บี เหลือกี่แต้มวะ
บี เค บี น่าจะเหลือแต้มหนึ่งป่ะ
ไม่หนูเอาจริงๆแล้ว
แล้วไอ้
นะแผนเขาดีเว้ยเขาอาวุธไม่เท่าไหร่หรอกเราอาวุธ
มันต้องโดนแล้วโนเกีย
ได้แค่สี่แต้มเองมั้ง
เอาควีนไม่ทันแล้ว
เราอะไม่ดีตรงแผนเราอะแบบเราไปเน้นไฟมากกว่า อันนี้เรา
ไม่แต่เอาควีนเขา
นี้เรา
แยกกันทำไมวะ
ใช่ปะ
หรือว่าแบบหาลูกฟรีอย่างเงี้ยหรอ
ไม่มันรู้สึกมันมันสุดท้ายแล้ว
ไม่มีอะไรนะเราพี่ขนาดยาจกแกงเก่งที่สุดที่ยังแยกกันเลย
ไม่ใช่
โจเป็นไรปะโจโจนี่โจเป็นไรปะ
ไม่ได้เปรียบเปรียบเทียบไงว่าแบบขนาดอยู่จุดสูงสุดเขายังแยกทางกันอ่ะ
มึงมีปมเหรอไอ้สัตว์โจไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ผมว่า พี เค บี ได้ว่ะ
เนี่ยกูดู พี เค บี อยู่เนี่ย เขาลุยแล้วเนี่ย
ไปเป็นไปเป็นให้ใจเขาหน่อยดีกว่า
ตรงนี้ เอ็ม สาม
เอาควีนอ่ะเล่นได้นะแต่แบบมันซวยตรงตรงตรงที่เจอเราเว้ย
timing ไม่ดีเว้ย
อย่างเดียวอ่ะ
ไม่เว้ยเอาง่ายๆเว้ยเขาวางแผนมาไม่ดีเว้ย
เอาใช่แล้วเจอนาฬกะเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ซัมเมอร์ยังไงซัมเมอร์ยังไง กระโดดเหย่ง เหย่ง
เฮ้ยเฮ้ยได้ดิเอ้า
เอ้าหลำ
กระโดดยาจกกระโดดยาจก
ไม่มีเกาะเหรอวะ โอ้มีเจ็ดสิบสองตัวจะลืมใส่งาม
งามเนี่ย
ขึ้นรถแม่งเลย
ไปดีกว่าไปแล้วจ้า
งาม
เฮ้ยลงลงลงไปแทงคนเก็บดิลงไปแทงคนเก็บดิ
ได้ดิได้ดิ
อ่ามึงอยากบนใช่ไหม
โอ้โหเฮีย
อะไรวะ
งอมไอ้เฮีย
หรือปั๊ม
แม่
ปั๊มยา
ปั๊มดิปั๊มดิปั๊มพี่
เฮ้ยวิ่งเข้าวิ่ง
พี่
ปั๊มยา
โอ้ยโอ้โหปั๊มตอนนี้
เฮ้ยทันอยู่
เออ วัวตายอุ้ยเฮียปั๊มชักอย่างเอาชักอย่าง
เก็บนั่งเก็บนั่งเก็บ
นั่งเก็บโดน
โดนปรับ
นั่งเก็บโดนดิ
นั่งเก็บไม่ได้
เอาถ้าอย่างนี้ทำไง
นั่งเก็บโดนเมื่อกี้
ต้องแคน
ต้องแคนครับ
ต้องแคน
เฮ้ยเอาแล้วหมอเอ้า
หมอไม่รู้หมอไม่รู้หมอไม่รู้
ไม่ไม่มันมันมีหมอแก๊งด้วยพี่
หมอแก๊งแบบหมอแก๊งแบบงามเหมือนเดิมนั่นไงตายสัตว์ห้าว
พี่ดีกว่าเด้อ
ไม่เพื่อนแก๊งทำไมมาคนเดียววะพี่งงว่ะ
แยกกันเล่า
อีกคนเอาแล้วดวลกันแล้ว
ถ้าถ้าถ้าไอ้นี่แพ้ผู้หญิงนะ
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
จีจี
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยว่ะดูแล้วเหนื่อยอ่ะ
บ้านแดงมาก
น่าจะชนะจัดเลยอ่ะกูบอกเลย
บี เค บี ไม่ได้เฮีย
อ้าวจูบุมาต่อ
เอา
ได้พี่เขาได้เขาได้
จูบุได้
เอ้า
เฮ้ยเขาได้บ้านแล้วพี่ พี เค บี อ่ะปะวะ ปะวะ
ยัง
ขอดูช่อง ส้มๆนารุโตะ
ท่อมเนี่ยมันยังมันยังไปที่อื่นอยู่เลยเนี่ย
หิวเหรอทำไมมากินท่อมอะไรเวลานี้จะได้บ้านก็จะได้
เขาบอกท่อมท่อมเนี่ยกูอ่านดักแชทเขาอยู่เนี่ยท่อมเนี่ย กูรู้ดักแชทด้วย บี เค บี อ่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าไปบ้านเลยเนี่ยบ้านแดง
ใช่เหรอบ้านแดง
ใช่ก็บ้านแดงก็บ้าน อาร์ พี ป่ะ
ไม่ใช่บ้านแดงบ้าน บี ซี
บ้านซิกที่ซิกยะ
บี ซี
เก่า
บ้านแดงบ้านบ้านไอ้นี่อาที
บ้านแดงหนึ่งบ้าน
ก็เขา
บ้านแดงแบบแดงแจ๋แล้วมันคือ
ข้างหลังบ้าน บี ซี เหรอ บ้าน บี ซี เหลือเหรอ
บ้านเหลือบ้านบีเหลือบ้าน
บ้าน ซี เอาไม่ใช่เหรอพี่
เหลือบ้านไอ้นี่
ให้พี่ไอตอนนี้มันจุบุมาหยอดบ้านนี่
อันนี้
ไม่พี่แต่แต่ถ้าแต้มเท่ากัน
อะไรอันนี้บ้าน บี จี ไม่ใช่เหรอ
ถ้าแต้มเท่ากันอ่ะ
ไม่ไม่นี่บ้านหลังใหม่พี่ที่บ้าน
มันไม่ได้เกี่ยวเว้ยว่าแบบ
ใช่หลังใหม่มัน
บ้านนี้มีคนเอาแล้วดิพี่
ต้องอยู่นะโคตรนัว
อะไรของเขาวะเนี่ยเขาไม่เช็คเลยหรือไงเนี่ย
เชียร์จูบูได้
มันมีมันมีคนเอาแล้วนี่พี่มันมันไม่ได้มันไม่มี
ไม่ใช่มันต้องบ้านอาทีไม่ใช่หรอ
ใช่บ้านแดงอ่ะต้องบ้านอาทีบ้านแดงไม่มีใคร
เออ
โอ้โหที่มันโดนเมฟฟรีหลายตัวเลยอ่ะ
ซ้ำคิดขวา
ฮะจะบอกนะเขาสิบแต้มแต่หยอดไปไป
แม่เดี๋ยวเจอแซงกูบอกให้เดี๋ยวเจอแซงกูดูทรงแล้วเจอแซง
ใครใครไม่ถึงใครไม่ถึงใครพี่
เคบีเนี่ย
เล่นใหม่
หยอดผิดบ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนี้มันเหลือบ้านเดียวสุดท้ายแล้วป่ะถูกป่ะ
ใช่
ใช่
ไม่จูบูหยอดอยู่
จูบูหยอดอยู่เรียบร้อย
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ใครได้วะ
อ้าวจูบูได้ไปแล้ว
จูบูได้แล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อเขาหาบ้านไม่เจอเหรอ
เอาพี่บ้านหลังนี้ก็ได้มันมีอีกหลังหนึ่งพี่
มีเหรอมีอีกหลัง
มีหลังหลังที่เขาอยู่ได้พี่
เอาใครได้ไปแล้วจูบูได้แล้ว
ก็จูบูได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยนานาลูแพลวซีเฮดเนี่ย
อ้าว
เออ
เนี่ยกาชิบ้าจบแล้วจบแล้วเพื่อน
ไม่ทำการบ้านบ้านนี่เหี้ย
จบแล้วเพื่อน
จูบุจูบุจูบุ
ข้อซวยอ่ะ
จูบุ
ไม่อะบีเคบีไปผิดหลังเหรอ
ดีเลย
บ้านหลังเนี้ยได้
ผิดหลัง
ใช่
โอ้โหเฮียอย่างซวยไปผิดหลัง
ซิกที่ซิกได้บ้านบ้านเก่าของบีซี
แม่งเอ้ย
ไม่ได้หมายถึงว่า บี เค บี แต้มเท่ากับจูบูแต่ว่าหยอดไม่ทันใช่ไหม
เขาได้ก่อนด้วยพี่มันได้ก่อนด้วยได้ก่อนจูบูอีกแต่เขาไม่ยอมไปหยอด
เฮียตรงนี้แหละมันมีด้วยเหรอว่าไปแบบไปผิดหลังอ่ะ
ไม่
รอเฮียอะไรไปผิดหลัง
ไม่ได้ บ้านเรื่องชื่อบ้านมาไงพี่พี่นึกออกปะ
ไม่แต่ปัญหาคือเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าว่าเหลือหลังไหนมึงเข้าใจปะ
ใช่มันต้องทำการบ้านอ่ะ
ไอ้เฮียมันเหลือหลังสุดท้ายเฮียมึงจะไม่จำเลยวะว่าเหลือหลังไหนในความหมายกูมึงเข้าใจปะ
ใช่ใช่ก็
ถูกปะมึงต้องจำป่ะว่าแบบเหลือหลังไหนอ่ะไอ้เฮียอย่างงี้แม่งน่าเสียดายด้วยถ้าถามกูอ่ะ
เขาน่าจะฟังเพลงยาจกก่อนเว้ย
โอ้ยเฮีย
ไม่ไหวแล้วเฮีย
ที่เราที่เราขับคุยอะไร
แต่ช็อตเขาคิดช็อตเขาคิดพี่นุกนี่ของจริงนะ
ไอ้ยังดูกี่คนวะน่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยไอโจมึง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 โพสในในเทรนนิ่งนี่รับคนเข้าแกงยาจก
ไอ้จูบุยี่สิบกว่าคนเอง
จูบูยี่สิบเก้าคน
โอ้โหแล้วได้บ้านด้วยยัดแม่ของจริงจัง
นี่พี่เขาลองเขาลองนี่เขาลอง
อ๋อบ้านตกปลาเก่าอ๋อก็คือก็คือบ้านที่ที่ผมเปิดเมื่อกี้
ไม่แล้วกี้ถามมาดิไอ้พวกบ้านเดิมๆใครใครเป็นคนที่ไม่ได้บ้างอะหมายถึงว่าที่ลงรอบนี้เราไม่ได้อะแบบบ้านของใคร
อาทีหนึ่ง
อาทีแล้วใครอีก
ใครอีกวะ
เก่าอ๋อบ้านบ้านเก่าล่าสุดถูกปะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่เดี๋ยวสุดท้ายเขาสิบสี่วันก็มาเอาคืนนี่เฮียเดี๋ยวออกควีนจิ้มนมผงลงมาอีกรอบแค่นั้น
เดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ดึงลงมา
เออเออควีนดึงลงมาแล้ว
ไม่
พี่ก็ว่าจิ้มจิ้มลงมาอีกรอบชัวร์
ไม่แต่อย่าลืมว่า
จิ้มตลอดอ่ะ
สองอาทิตย์อ่ะนมผงมันได้ของไปเท่าไหร่ดีวะ
เออเขามีบ้านฟาร์มไว้นะ
นับกระสุนเท่าไหร่ดีกว่ากี่แม็กดีกว่า
มันได้หลายแก๊งไม่ค่อยจะสุ่มแบบสุ่มสุ่มตีดอกบ้านแบบได้ได้แก๊งเทียร์ใกล้ๆกัน
อย่างน้อยอะนมผงมันคงไม่โดนทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะถูกปะล่ะอย่างน้อยมันต้องได้สักลูกสองลูกมันก็คุ้ม
ช่วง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 หลังเที่ยงคืนอ่ะเขาน่าจะได้เยอะเว้ยพี่เพราะว่าเขาอยู่เยอะเที่ยงคืนอ่ะดูจากดูจากที่งัดร้านอ่ะ
อย่างซวยอย่าง
เจ็ดแม่
ซวย
เนี่ยพี่ดู บี เค บี ดีแต้มมันยังไม่รู้เลยอยู่กับใครเนี่ย
เออ บี เค บี ไม่รู้เลย
เหี้ย
แต่ว่าดูช่องไหนอ่ะเองดูช่องไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวช่องส้มๆไง
ดูช่องที่ที่เขาทำพี่เป็นสำรองอ่ะพี่เฉิน
อ๋อโอเคน้อง
เฮ้ยทองทอง
พี่บาเทนนิสกับกูไหมไอ้เหี้ย
เจ็บเลยสัตว์พูดอย่างงี้
ไม่ก็พี่จะได้
ไอ้เหี้ยบายสัตว์หลายรอบแล้ว
โบเล่ไปไหนมาเนี่ยน้องหายไปซะยาวเชีย
เออที่นี่ไปไหนมาเพื่อนอันนี้
โอ้ไปพักพี่ผมขี้เกียจเล่นเบื่อ
หลังรีต้องให้โบ๊ทเข้าไปรับกุญแจบ้านนะเว้ย แล้วผู้ติดตามอ่ะ
รับไปดิ
จะได้ไม่ต้องมาโอนที่หลัง
เปิดยังวะ
ผีเวน
เราไม่เปิดเลย
ยังยังยัง
เจมไม่เจอพวกกูเลยวะ
ไม่เจอดีแล้ว
ไอ้สไนด์ควาย
เออเจอไปไหนวะไม่เจอไม่เจอคาเมลอนเลย
เล่นโซนไหนอะ
โอ้ยยายังเจอไม่เจอคาเมลอนได้ไงวะ
ไอเจมมึงเคยเห็นปะล่ะแก๊งเขาตีกันอยู่สองแก๊งอะพอกูไปบอกดูไว้ลงแม่งถอยออกสองแก๊งพร้อมกันอะ
ออกเลยเขาได้ไปก่อน
เล่นพวกกูเหงาเลย
เฮีย
เจมยึดโซนนี้เลย
คือมึงไปสองคันแล้วไอ้เสียไม่ได้หนี
รอเฮียอะไรไปสองคันหนี
แก๊งอะ
ไม่รู้ว่าพี่แล้วมันแล้วมันพูดอะไรตอนที่ไอ้ที่ที่เราไปแล้วมันหนีสองแก๊งอะมันบอกว่า
พี่ใหญ่มา
เฮ้ยมุมซิกขอเจอดิ
ไม่มึงก็เล่นดิมึงก็เล่นกับมึงก็เล่นดูไว้ดิมึงก็เล่นดูไว้ดิมัน
กูเล่นกูเล่นเทียไอ้นี่ทีสี่ทีห้ายึดยึดตรงนั้นเลย
ก็มึงรู้ไง
ตรงไหนวะทีสี่ทีห้า
ที่กูบอกอะ
สไนด์อยู่แล้ว
โอ้สไนด์ก็เหี้ยแล้ว
พลิกจอสอง
สไนด์
สตรีมสตรีมสตรีมหลาเลย
ไหน
สตรีมปิดปิดแชทออกไปก็เปิดจอสองยาก
เอ๊ะไอเจมกูมีอะไรจะบอกด้วย
ไม่กูไฟหลายแก๊งกูไฟหลายแก๊งกูก็บอกกูไฟหลายแก๊ง
มึงเจอแก๊งใหญ่บ้างปะ
เจอซิกซิก
พี่ดูช่อง
ไม่ได้
ใหญ่ก็เหี้ย
เอ้าซิกซิกไม่ใหญ่อีกเหรอ
ยังเจอแบบพวกโอเวอร์ เอ็น ที อาร์ อย่างเงี้ย
โอเวอร์โอเวอร์ เอ็น ที อาร์ ดูไว้ไม่เจอ
ยาจกอะไรเงี้ยมันถึงจะ
ไม่โคตรสบาย
ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เจอหรอกมึงสไนด์หมดอ่ะ
ไม่บาร์วันนี้หนึ่งอยู่
แต่ที่กูไฟอ่ะกูกูไฟกูโดนสองตลอดเลยนะ
เย็ดแต่ไม่มียาจกไง
คือแม่งไฟไฟแรกอ่ะไฟ
หวยอะไรโจนี่พี่โจนี่ปั่นจิตเลยนะ
ไฟ
ไอ้เหี้ยโจมันเอาประสาทจัดเลยนะ
เออจี้เหี้ยเลยเดียวนะ
ไฟกับซิกเสร็จอ่ะแกงแกงเข้าไอ้เหี้ย
โง่บา
มึงสิโง่อีสัตว์
ก็ไม่ชนะคุณนะปะแก
สันขวานนี่เหี้ย
แม่สายใจเย็นซะด้วย
ผมบอกให้จริงนะ บี เค บี แม่งแบบ
วาย
เดี๋ยวว่าแต่ไปช้าเลยรวมแต้มมันยังรวมไม่ขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
พลาดว่ะ
ทำไมมันไม่เก็บเก็บ
มันยังไม่รวมแต้มเลยอ่ะ
เออมันเก็บรอบนึงมันก็รวมได้ปะเวลาต้องเยอะ
เฮ้ยกากีนังเขาไม่ลงเหรอ
ลงอะไรเขาไม่ได้โดนเขาไม่ได้โดนดึงลงมา
ใช่เหรอมีกากีนังบี
จริงๆอ่ะเขาควรทำการบ้านว่าเฮ้ยเหลือตรงไหนบ้างแล้วเขาก็ต้องเล่นโซนใกล้ๆตรงนั้นเว้ยแล้วให้เพื่อนไปสเกลที่อื่น
ไอ้บ้าอ่อนไปปะวะ
ดูไงแบน
เขาน่าจะวุ่นกับการตี
มาดิมาดิมาดิ
ดูอ่ะไอ้เหี้ยก้าวแล้วนะเว้ยก้าวไปกูนั่งคิดแล้วนะเว้ย
นี่กูดูใส่เกาะวะทำไมกดเกาะไปขึ้นวะเย็ดแม่
น่าจะบทเรียนเขาแหละ
มันมันดีเลยกว่ามั้งในเทนนิส
เออ
นับวินเลยปะล่ะ
อาวุธ
โคตรหาเย็ดแม่
ไม่นับ
แม่งตีแม่งตีกันอยู่แม่งถอยพร้อมกันบอกเฮ้ยถอยลูกพี่มาเลย
กูเสียเลยตอนกูเก็บทีทีสี่ไอ้เหี้ยแวงขับรถมา
ไอ้เหี้ยลูกต่อยแต่กูตันเนาะมึงไม่ต่อย
กูกะเอาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์
ไม่เหี้ยดีนะเพื่อนกูอยู่อีกลูกหนึ่งไอ้สัตว์
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.